สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูบีค่ะ ฝึกอ่านฝึกเขียนหมั่นเรียนรู้นะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครูมะปรางค่ะ รักเล่นรักเขียนแต่อย่าลืมรักอ่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสาวค่ะ อ่านหนังสือวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ
สวัสดีค่ะครูไก่ค่ะ เด็กๆ อยากเป็นเด็กเก่งไหมคะ ถ้าเด็กๆ อยากเป็นเด็กเก่งต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ อ่านมากรู้มากเรื่องราวหลากหลาย ความรู้มากมายอ่านไปเพลิดเพลินอย่าลืมอ่านหนังสือกันนะคะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจ
สวัสดีครับ ผมชื่อนำโชคครับ เดี๋ยวเราไปชมนิทานนำโชครักหนังสือกันเลยครับ
นำโชคตัวกลมแก้มใส ยิ้มกว้างทีไรเห็นฟันทุกซี่ นำโชคซุกซนเริงร่า หัวเราะฮ่าฮ่าเล่นสนุกทุกที นำโชคชอบร้องชอบเต้น บางครั้งก็เล่นเกมดูทีวี ทั้งวันนั่งเฝ้าหน้าจอ นั่งอ้าปากหวอ โอ้โห สนุกดี แต่พอให้อ่านหนังสือนำโชคตาปรือหลับดีกว่าคลอกฟี่ ตัวหนังสือเยอะแยะมากมาย นำโชคตาลายไม่อยากอ่านทุกที ถึงวันเกิดนำโชคดีใจ ของขวัญชิ้นใหม่จากคุณแม่แสนดี พอแกะดูรู้ว่าเป็นหนังสือนำโชคร้องหือ ไม่อยากได้เลยนี่ แม่บอกหนังสือสนุกนะลูกจ๋า นำโชคทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ คืนนั้นขวัญเห็นหนังสือเล่มใหญ่ ตัวอักษรวิ่งไล่หนีเร็วหนีหนี วันหนึ่งไปหาเพื่อนที่บ้าน เห็นเพื่อนนั่งอ่านนิทานสนุกดี นำโชคชอบอกชอบใจกลับบ้านเร็วไวแกะของขวัญทันที โอ้โห หนังสือแสนสวย มีรูปสัตว์ด้วยเหล่าแมลงใจดี นำโชครีบเปิดอ่านดู อะฮะ โอ้โห นิทานสนุกดี นำโชคอ่านหนังสือทั้งวัน นิทานสุขสันต์หลับสบายฝันดี ฝันเห็นเพื่อนสัตว์มากมาย เจ้าหญิงเจ้าชายเล่นกันเต็มที่ คุณแม่ชวนไปซื้อหนังสือใหม่ นำโชคดีใจยิ้มสดใสทันที ร้านหนังสือมีนิทานหลากหลาย สนุกถูกใจรูปสวยดีดี อ่านหนังสือช่างแสนสนุก อ่านแล้วมีความสุข ทุกทีทุกที นำโชคมีหนังสือมากมาย อ่านแล้วสุขใจอ่านได้อ่านดี มาล้อมวงอ่านหนังสือด้วยกัน แลกเปลี่ยนแบ่งปันรักใคร่สามัคคี อ่านหนังสือแล้วสนุกจริงๆ รู้ไหมนำโชครักหนังสือจังเลย
จ๊ะเอ๋นิทานสนุกไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจโรงเรียนมนไทยด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยครับ บ๊ายบาย